โอ้โหเขมรเล่นใหญ่เกินเบอร์อีกแล้วครับ หลังล่าสุดทนดราม่าไม่ไหว ถึงกับต้องลงทุนเปิดศพผาให้เห็นกันเต็มๆตา แถมพาคณะ เอ โอ ที มาดูพร้อมสูดกลิ่นเน่าเต็มๆปอด แต่ทว่าความโป๊ะก็บังเกิดซะแล้ว หลังกลับลำบทละคร ทั้งกระสุนที่บอกว่ามาจากปืน อาร์ พี ดี เป็น เอ็ม สิบหก แถมร่างที่มาให้ดู กระสุนบ้าอะไรจะคาตรงนั้น หรือมีของดีหนังเหนียว แต่ว่ามันตุยได้ไง จนทำชาวโลกจับผิดพร้อมขำก้ากไปตามๆกัน โดยก็เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าที่ทำเอาเขมรต้องเครียดหนัก เพราะลงทุนจัดฉากระเบิดภูเกาเผากระท่อมตัวเอง จนชาวบ้านเขมรวิ่งแตกบาดเจ็บกันทั่ว เพื่อหวังจะโยนขี้ให้ไทย แต่ทว่าความโป๊ะกลับเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นคนเจ็บโคม่า แต่กลับนอนยิ้มแฉะซะงั้น หรือว่าจะเป็นเครื่องเต้นหัวใจที่พุ่งไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แถม บี พี เกินมาเยอะตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดทับหนึ่งร้อยสี่ แน่ เหมือนกำลังตื่นเต้นอะไรบางอย่าง หรือรีบวิ่งจากที่อื่น แล้วมานอนบนเตียงก็ไม่รู้ แถมที่หนักไปกว่านั้นก็คือ โดนยิงปุ๊บ แล้วก็เล่นเผาศพทันที มันใช่หรอครับ นี่ยังไม่หมดนะ ยังมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขมร ออกมาไหว้แค่ข่าวว่าไม่มีผู้เสียชีวิตหรอก ซึ่งถือว่าขัดแย้งกับการออกมารายงานของสื่อทางการเขมรอย่างชัดเจนนี่เอง ก็เลยทำให้ทางด้านกองทัพไทยนะครับ ได้ทำการสวนกลับเขมรอย่างจัง พร้อมหลักฐานที่ปรากฏ ที่ยืนยันชัดเจนว่าเขมรกำลังตอแหลชาวโลกอยู่ โดยด้านโฆษกกองทัพบกได้ตั้งข้อสังเกตหลายประการ ต่อกรณีประชาชนกัมพูชา ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาดังนี้ครับ หนึ่ง การฌาปนกิจศพผิดวิสัย กรณีศพประชาชนกัมพูชาที่กล่าวอ้างว่าถูกยิงเสียชีวิต และได้ฌาปนกิจเสร็จสิ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ถือเป็นการกระทำที่ผิดวิสัย เนื่องจากเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ แท้จริงควรมีการชันสูตรพลิกศพก่อน การเผาศพรวดเร็วลักษณะนี้อาจถูกมองว่าเป็นการจงใจปกปิด หรือบิดเบือนหลักฐาน สอง ความไม่สอดคล้องการนำเสนอข่าว ที่ผ่านมาหากกัมพูชาต้องการเรียกร้องความสนใจต่อสังคมโลก หรือกล่าวโทษต่อฝ่ายไทย มักจะใช้วิธีเปิดเผยหลักฐานและประโคมข่าวใหญ่โต แต่กรณีศพผู้เสียชีวิตดังกล่าว กลับไม่มีการดำเนินการเช่นนี้ ทั้งที่คณะ เอ โอ ที ก็อยู่ระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบหลักฐานในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งข้อสังเกตดังกล่าว อาจบ่งชี้ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตจริง หรือไม่ใช่ผู้เสียชีวิตที่เกิดจากการปะทะตามที่กัมพูชากล่าวอ้าง สาม ความขัดแย้งของข้อมูล ทางการกัมพูชา ควรชี้แจงในประเด็นคลิปวิดีโอการให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสาธารณสุข จังหวัดบันเตียเมียนเจยระบุว่า จากเหตุการณ์ปะทะที่ผ่านมา มีผู้บาดเจ็บจำนวน สาม คน และไม่มีผู้เสียชีวิต ขอให้สื่อได้นำเสนอข่าวที่ถูกต้องต่อสังคม ซึ่งชัดเจนว่าขัดแย้งกับการนำเสนอข่าวของทางการกัมพูชา สี่ ความไม่สอดคล้องของบาดแผล เมื่อพิจารณาภาพผู้บาดเจ็บและการนำส่งโรงพยาบาล พบว่าลักษณะบาดแผลไม่สอดคล้องกับความรุนแรงที่เกิดจากอาวุธปืนของทหารในระยะ ห้าร้อยถึงแปดร้อย เมตร ภาพผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลยังแสดงอาการปกติ มีรอยยิ้ม และไม่สอดคล้องกับการถูกยิงจากอาวุธปืน และหลังจากที่ฝ่ายไทยนะครับได้ทำการตอบโต้เขมรด้วยความจริงเหล่านี้เอง ก็ทำเอาเขมรถึงกับนอนไม่หลับขี้ไม่ออกกันเลยทีเดียว จนทำให้มาล่าสุดเลยนะครับ ด้านเขมรก็มีการออกมาแก้ข่าว พร้อมเปิดห้องผ่าร่างให้ดูกันแบบจะๆ พร้อมพาคณะ เอ โอ ที มาดูและสูดกลิ่นเต็มเต็มปอด โดยก็อ้างอิงจากการรายงานของกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา ที่ได้แถลงผลชันสูตรชายวัย สามสิบหก ชาวบ้านไพรจันทร์ โดยอ้างถูกทหารไทยยิง เอ็ม สิบหก เสียชีวิตจากการปะทะรอบสอง ช่วงเย็นวันที่ สิบสอง พร้อมมีกระสุนฝังใน แต่แต่ว่าความย้อนแย้งข้อเท็จจริงหลายประเด็นเลยนะครับ โดยในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ด้านกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา แถลงผลชันสูตรศพนายดีไนหรือที่รู้จักกันในชื่อว่าสน ซึ่งอ้างว่าถูกทหารไทยยิงเสียชีวิตที่บ้านไพรจันทร์ ตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้ว ตำบลโอเบชัน อำเภอโอโจโรโว จังหวัดบันไทยมีชัย เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เพื่อตอบโต้การรายงานของสื่อไทยที่ตั้งข้อสงสัยว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้จริงหรือไม่ โดยแถลงการกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาก็อ้างว่ากองทัพไทยได้ยิงปืน เอ็ม สิบหก หลายกระบอกใส่ชาวบ้านกัมพูชาในหมู่บ้านไพรจันทร์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน และบาดเจ็บสาหัส สาม คน ผู้เสียชีวิตคือนายดีนายอายุ สามสิบหก ปี ชาวบ้านไพรจันทร์ ผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของกัมพูชา พบรอยถลอกบนผิวหนังขนาด ห้า มิลลิเมตรที่ศีรษะของผู้เสียชีวิต และมีบาดแผลฉีกขาดยาว สองคูณสาม เซนติเมตร ที่หน้าอกด้านซ้ายเข้าไปในร่างกาย ในแนวเฉียงจากซ้ายไปขวากระสุนฝังอยู่ใต้ผิวหนังด้านขวาของหลังเหนือซี่โครง คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญได้ทำการผ่าตัดนำกระสุนออก โดยมีสมาชิกทีม เอ โอ ที เข้าร่วมด้วย พบว่ากระสุนเป็นกระสุนแบบหัวกระสุนเดียว มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตร และยาว ยี่สิบสาม มิลลิเมตร มีร่องเกลียว หก ร่อง หรือเกลียวขวา คณะกรรมการนิติวิทยาศาสตร์ยังพบอีกว่า ในจุดเกิดเหตุครั้งแรกมีชาวกัมพูชา สาม คนได้รับบาดเจ็บสาหัส ณ ที่เกิดเหตุห่างจากจุดที่กองทัพไทยยิงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ส่วนจุดเกิดเหตุครั้งที่สอง มีผู้เสียชีวิตณที่เกิดเหตุห่างจากจุดที่กองทัพไทยยิงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร กองทัพไทยยิงจาก สอง จุดไปยังเป้าหมายเดียวกันที่หมู่บ้านเปรจันทร์ จากสถานการณ์นี้กระทรวงมหาดไทยกัมพูชาสรุปว่าการเสียชีวิตของดีนายนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเกิดจากการยิงปืนของกองทัพไทยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน รายงานข่าวของสื่อไทยที่ปฏิเสธการเสียชีวิตดังกล่าว บิดเบือนข้อเท็จจริง และนำเสนอสถานการณ์อย่างบิดเบือน กระทรวงมหาดไทยกัมพูชายังระบุอีกว่า เห็นได้ชัดว่ากระสุนทะลุปอด เส้นเลือดใหญ่ขาด และกระสุนฝังอยู่ด้านขวาของหลังผู้เสียชีวิต อย่างไรก็ตามคำแถลงของกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาดังกล่าว ขัดแย้งกับคำแถลงของทางการกัมพูชาก่อนหน้านี้ ที่ระบุว่าทหารไทยได้ใช้ปืนชนิด อาร์ พี ดี ยิงใส่ชาวบ้านกัมพูชา ซึ่งปืนชนิดนี้ไม่มีใช้ในกองทัพไทย นอกจากนี้จากการแถลงของฝ่ายกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนระบุว่าทหารไทยได้ยิงใส่พลเรือนกัมพูชาสองครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที และครั้งที่สองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ซึ่งหากเป็นไปตามการแถลงของกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาครั้งล่าสุดที่ระบุว่าการยิงครั้งที่สองทำให้มีผู้เสียชีวิต ก็เท่ากับว่านายดีไนเสียชีวิตเมื่อเกือบพลบค่ำแล้ว แต่ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อบ้องมาร์คได้โพสต์ภาพการจัดงานศพของนายดีไนซึ่งพบว่าในภาพยังมีแดดจ้ามากนะครับ ขณะเดียวกันคำแถลงของกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาที่อ้างว่ามีคณะ เอ โอ ที ร่วมชันสูตรด้วย ก็มีข้อสงสัยว่าร่วมชันสูตรตอนไหน เพราะมีการตั้งศพตั้งแต่เย็นวันที่ สิบสอง และวันที่ สิบสาม ก็เริ่มทำพิธีฌาปนกิจตั้งแต่ช่วงเที่ยง และนอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนได้ให้ความเห็นว่ากระสุนปืน เอ็ม สิบหก โดยทั่วไปแล้วไม่ฝังในเนื้อเยื่อมนุษย์ แต่จะทะลุออกไป เนื่องจากเป็นกระสุนความเร็วสูงกว่า สี่พันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ สามพันสองร้อย ฟุตต่อวินาที จึงทะลุผ่านเนื้อเยื่อของร่างกายแทนที่จะหยุดนิ่งอยู่ข้างใน แต่รายงานของกระทรวงมหาดไทยกัมพูชากลับระบุว่าพบกระสุนฝัง โอ้โห ผมต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าอ่านไปดูภาพประกอบของเขมร ก็อดไม่ได้ที่ต้องกั้นขำไป เพราะมันย้อนแย้งจากความจริงทุกประการโดยแท้ ผมได้สงสัยจริงๆว่ามันเป็นไปได้ไงที่กระสุน เอ็ม สิบหก จะไปคาตรงนั้น หรือว่ามันมีของดีทะลุไม่ได้ แต่แล้วมันตุยได้ไงวะ เออทำไปได้ แถมยังมีหน้ามากลับลำจากปืน อาร์ พี ดี ที่ทหารไทยไม่ได้ใช้ เลยเปลี่ยนเป็น เอ็ม สิบหก แทนแบบแยบยล แต่ทว่าความเนียนก็กลายเป็นความโป๊ะ เพราะดูเหมือนว่าคนทั้งโลกจะไม่เชื่อเขมรซะแล้ว เพราะได้มีความคิดเห็นของชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับขำกันทั่วหน้า โดยเฉพาะกระสุนที่มันคาตรงนั้นได้ไง อย่างเมนนี้ก็บอกว่า ถ้าเป็น เอ็ม สิบหก บาดแผลควรจะรุนแรงกว่านี้ และสังเกตได้ง่าย ไม่ใช่แค่ถลอกผิว และกระสุนคาตรงนั้น ถัดมาบอกว่า ตอนแรกบอกว่า อาร์ พี ดี ตอนนี้เปลี่ยนมาบอกว่า เอ็ม สิบหก หมดสภาพเลย ความคิดเห็นถัด ยิงจากระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ต้องเป็นมือปืนชำนาญมาก ต่อมา มาสร้างกำแพงเพื่อสันติภาพเถอะ ไทยสร้างครึ่งหนึ่งของพรมแดน กัมพูชาสร้างอีกครึ่งหนึ่ง ต่อไป ละครภาคไหนอีก ถ้าเขมรตลก มุมมองคนต่อมา มามากำลังรอจับผิดอยู่ แต่ขอครั้งนี้เนียนๆหน่อยนะ คอมเมนต์ต่อมา ข่าวเดียวแต่หมุนวนทั้งวัน รวมๆกันพันกว่าข่าว ถัดมาบอกว่า เอ็ม สิบหก หรือ เอฟ สิบหก กรุณาเคลียร์ ยังไม่ได้รวมรีวิวจากครั้งก่อน ความคิดเห็นถัด
ทำไมต้องสนใจเป็น เอ็ม สิบหก ด้วย นี่คืออาวุธเก่าแล้ว เราใช้ในกองทัพอากาศช่วงต้น เก้าสิบ ต่อมาบอกว่ากัมพูชากำลังสร้างภาพยนตร์ส่งเข้าชิงออสการ์ ต่อไป นักสืบรู้เรื่อง พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนิติวิทยาศาสตร์ มุมมองคนต่อมา ตอนแรกบอกว่าไทยใช้ปืน อาร์ พี ดี ตอนนี้บอกว่าใช้ เอ็ม สิบหก กระสุนแบบไหนกันแน่ ลอล คอมเมนต์ต่อมา ชีวิตอยู่รอดหรือว่ากำลังผ่าฝี ถัดมาบอกว่า อาร์ พี ดี เปลี่ยนเป็น เอ็ม สิบหก กระสุนไม่เหมือนกันเลยนะเพื่อน ความคิดเห็นถัด เมื่อวาน อาร์ พี ดี วันนี้เป็น เอ็ม สิบหก ต่อมา หนึ่ง วันเท่ากับ อาร์ พี ดี วันนี้เป็น เอ็ม สิบหก ต่อไป กระสุน เอ็ม สิบหก มีรูเข้าเล็ก และรูออกกว้าง มุมมองคนต่อมา แล้วมัน อาร์ พี ดี หรือ เอ็ม สิบหก กันแน่ ถัดมาบอกว่าไปเขียนบทให้ดีๆก่อน ตัวละครยิ้มเก่ง แข็งแรงขับรถไปโรงพยาบาลเอง มีคนถ่ายรูปอีก ห้อง ไอ ซี ยู เปิดให้ทุกคนเข้าไปชม เครื่องมือทางการแพทย์น้อย หมอก็ออกมาบอกว่าไม่มีใครตาย แต่จัดงานเผาศพรวดเร็ว เหมือนปกปิดแต่ไม่เนียน
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama